อันนี้เป็นคลิปที่2นะ ที่เราจะทดสอบ การ ใช้กล้องหน้ารถเนี่ย เพราะว่าคลิปแรกนี่ที่แรก เชฟนึกว่ามันจะชัด อันนี้มันเป็นกล้องมือถือนะ นึกว่ามันชัดแล้วก็จะกลับมาแล้วมันเบลอแต่ถ้าจอดอยู่เฉยๆเนี่ย ถ้าจอดอยู่เฉยๆเนี่ย ภาพมันจะชัดมาก พอรถเคลื่อนที่เนี่ยภาพมันจะเบลอโดยอัตโนมัติเลยนะ ไอคลิปแรกเนี่ยที่เชฟเอาลงไปที่ทดสอบรถนะ เชฟก็กลัวว่า เราจะต้องมาเบลอไอ้ทะเบียนมันอะ แต่ผลสุดท้ายมันเบลอทั้งหมดเลยนะ เบลอทั้งหมดเลย เบลอภาพทั้งหมดเลยนะ มันเบลอของมันโดยอัตโนมัติเลยนะ เพราะว่ากล้องเนี่ยกล้องที่หน้า ไอ้กล้องที่โทรศัพท์เนี่ยเชฟว่าถ้าเอามาถ่ายหน้ารถนี่นะมันจะถูกเบลอโดยอัตโนมัตินะ มันไม่เหมือนกับกล้อง Handycam อะของ ยี่ห้อหนึ่งที่เชฟมีนะ หน้าภาพคมชัดมาก ที่เชฟถ่ายเนี่ย เป็น 5S นะ iPhone 5S นะ แต่ถ้า 15 Pro Max อ่ะ เชฟว่าน่าจะชัดกว่านี้ อันนี้เชฟจะทดลอง เอาเป็นคลิปที่2ก่อน แล้วภาพมันจะออกมาเป็นยังไงนะ เชฟจะดูคนเดียวอ่ะ ถ้าภาพไม่ชัดในเวลาเราเดินทางไกลนี่มันก็ดีอยู่อย่างนะมันเบลอของมันคนเดียวนะ แต่มันบังอันนี้เลยนะทัศนวิสัยนี่มันจะ เหนื่อยหน่อย โอ้โห ลูกพี่มาเปิดไฟเลี้ยว <laughs> เอาบนหัวโค้งเลยลูกพี่ โอ้โห ใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าหัวร้อนใจเย็นๆ คุณเชฟขับรถ ต้องใจเย็นๆอย่าเปรี้ยว มันหมดเวลาเปรี้ยวของคุณละ พยายามหายใจลึกๆขับรถในเชียงใหม่นี่ อะไรที่ดูไม่ใช่ต้องปล่อยวางหน่อย เอายังไงกับเพื่อนๆเนี่ย นอนขวางหน้ารถเนี่ยไม่หลบรถด้วยเนี่ย คุณฮารุเนี่ย สงสัยเราต้องเลี้ยวหลบให้เขาละ เอ้ย เพื่อนกันนี่นะ เอาหลบหลบหลบเขาหน่อย เอาหลบเขาไป นอนนอน นอน ไม่ยอมหลบรถให้เราเลย ไปครับวันนี้ยาวไป ไหนๆก็ เทสรอบสองละแล้วก็พากันมาเที่ยวเลย พาเพื่อนๆมาเที่ยว ชมวิวในเชียงใหม่ กับ ถนน ตอนเย็นๆในเชียงใหม่ ในหมู่บ้านที่เชฟอยู่นี่ มันจะมีลูกระนาดเยอะมากนะ ถนนเส้นนี้มันเป็นถนน โบราณน่ะ มันจะไม่ใหญ่มากนะ เกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก ถนนเส้นนี้เมื่อก่อนมันเคยให้เป็นถนนไอ้ ปลอดภัยสูงสุดอะ แต่ผลสุดท้ายก็ไม่ใช่ปลอดภัยนะ ก็ต้องระมัดระวังตัวเวลาขับรถอ่ะ ก็ดูแลความปลอดภัยของตัวเองเป็นหลักอ่ะ เพื่อความปลอดภัย แต่ถ้าขับบ่อยๆก็ชำนาญนะ จะรู้เลยว่าไอ้เนี่ยไฟแดงข้างหน้านี่เท่าไหร่ กี่นาที กี่นาที เลี้ยวกี่นาที ชิดซ้ายกี่นาทีเนี่ย รถเชฟอะ เมื่อก่อนไม่ค่อยได้วิ่งนะ ไม่ได้วิ่งปุ๊บเนี่ย แบตเตอรี่เสียนะ ช่วงหลังก็เลยต้องเอามาวิ่งบ่อยๆหน่อย ไปต่อครับ ถนนโล่งแล้ว อัดได้นิดหน่อย เพื่อชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ รถเชฟเป็นรถเกียร์ธรรมดานะ ไม่ใช่เกียร์ออโต้ เบี้ยวได้ แต่อย่าเยอะ สภาพรถมันหลายปีแล้ว เอาแค่รอบมันสูงๆ ให้มันอันมีไฟเข้าแบตเตอรี่อ่ะ ถ้าไม่งั้นนี่รอบมันไม่สูงไฟมันไม่เข้าแบตเตอรี่นะ แล้วแบตเตอรี่มันจะพังไง พอตอนออกมาใหม่ๆเนี่ยเชฟเห่อมาก เห่อเครื่องเสียงนะ แล้วใส่เครื่องเสียงซะเพียบเลย หมดไปหลายแสนน่ะ ทีนี้ปุ๊บ มันมีแบตเตอรี่ใบเดียวเนี่ย มันก็กินแบตนะ พอกินแบตแล้วทำยังไงอ่ะ เขาจะให้ใส่แบตอีกลูก เชฟก็บอกว่า ช่วงหลังมันไม่ค่อยได้ไปเปิดโชว์ที่ไหนแล้ว แล้วก็เลยว่าไม่เป็นไรอ่ะ เอาแค่นี้พอ ถึงโรงเรียนแล้ว ตอนนี้ก็ปล่อยให้เด็กๆเขาเล่นกันก่อน เพราะว่าลูกสาวมาขออนุญาตอยู่สัก 4-5 นาทีอ่ะ พอ 4-5 นาทีนี่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าวันศุกร์ พรุ่งนี้ก็วันเสาร์ก็ให้เขาพักผ่อนน่ะ ตามสบายชิลๆของเด็กๆอ่ะ เดี๋ยวเราก็ไปเที่ยวกันต่อ วันนี้ว่าจะไปแวะซื้อของที่เซเว่น แต่เชฟคงไม่ไปตลาดนัดนะวันนี้นะ วันนั้นได้หมูป่ามา จากลำพูนน่ะ ลูกสาว แวะที่ ตลาด ดอยลำพูนนะ ได้หมูป่ามา เชฟบอกว่าซื้อมา200แต่สภาพก็สวยมากแต่คงต้องเอาไป ทำเผาหนังเผา แล้วก็ตุ๋นอะตุ๋นจนหนังเปื่อยอะแล้วเดี๋ยวเชฟจะมาแก้ตัวผัดเผ็ดอีกทีนึงนะ เพราะวันนั้นอะ มันใหม่มากสำหรับการถ่ายคลิปอะ มันเลยไม่ ภาพมันออกมาไม่ค่อยสวยเดี๋ยวเชฟจะทำเป็นผัดเผ็ดหมูป่า EP 2ให้ เพื่อนๆ FC ได้ชมกันอีกครั้งนะครับ ไปครับเดินทางต่อกลับบ้าน Go home Everybody go home. ถ้าตอนเย็นๆนี่อากาศก็ดีนะเพื่อนๆรถก็ออกจะโล่งๆแต่เป็นบางวันนะวันศุกร์นี่คือจะโล่งหน่อย ถ้า เสาร์อาทิตย์ อันนี้ก็จะโล่งอยู่ แต่วันปกตินี่เหนื่อยหน่อย ขับรถในเชียงใหม่ต้องเปรี้ยวนิดนึงนะเพื่อนๆนะ ไม่เปรี้ยวไม่ได้ ถ้าเกียร์ธรรมดานี่เปรี้ยวได้ แต่ที่เชฟ โหน่งเปรี้ยวได้นี่เนี่ย เปลี่ยนคลัตช์มาลูกละหมดไป10,000 กว่าบาท ตัดทิ้งเลย ลืม มีเพลง โอ้โห รถติดเหมือนกันนะเพื่อนๆ เชียงใหม่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดานะ รถติดเพียบทั้งนอกเมืองข้างในเมืองนะ อันนี้เชฟอยู่ในตัวโซนในเมืองนะเขตอำเภอเมืองอยู่ เดี๋ยวนี้คนเยอะ คนเชียงใหม่นี่ คนจีนก็เยอะ คนต่างชาติก็เยอะ เต็มไปหมด ค่อยๆ ไปครับผม เชฟโหน่งกินเที่ยวก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็จะพาทำกับข้าว แล้วก็พาอันนี้ก่อน แล้วก็พาเที่ยว เดี๋ยว ถ้าเชฟทดสอบกล้องมันผ่านอะไรเรียบร้อยดีๆ เนาะ ภาพมันคมชัดเนี่ย เดี๋ยวก็เที่ยว ไม่พูดละ ไม่พูด ไม่พูด ก็จะพาเที่ยว เดี๋ยวขอมี power อีกสักนิดนึง ถ้าไม่มี power นี่เหนื่อยหน่อยนะ ช่วงเนี้ยค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงมาก ไปกันต่อ ลุยต่อ แม่ บรรยากาศนอกเมืองนี่สุดยอดจริงๆ วันนี้พา เอาลูกพี่ เอาลูกพี่ไปก่อนนะ เอา ทางในหมู่บ้านอ่ะ ทางในหมู่ มันจะเป็นทางโบราณนะ ทางเก่าน่ะ มันไม่ได้เป็นทางอะไรที่มันอันนี้มากนะ มันก็จะเป็นเส้นทางเล็กๆ น่ะ ที่สวนกันน่ะ แล้วถ้าเลี้ยวผิดลงทางซ้าย ลงทางขวานี่ก็เป็นร่องน้ำเลยนะ ร่องเหมืองอ่ะ ไปกันต่อครับเพื่อนๆ เชฟมาแวะซื้อกาแฟ เชฟไม่ กินกาแฟไอ ในห้างนี่แก้วละ60-70นะ เชฟก็เป็นคอโบราณก็กินกาแฟซองอ่ะ โอ้ยเฮ้ยไอยูมึงจอดตรงนั้นได้เหรอ ขอโทษพูดจาไม่สุภาพ เฮ้ยจอดจริงๆด้วยว่ะแล้วเราขยับจะขยับยังไงวะเนี่ย โอ้มันจอดอย่างนั้นจริงๆวะเนี่ย จริงๆแล้วเราก็รักคนต่างชาตินะผมไม่พูดละไม่พูดละไม่พูดละขอโทษขอโทษ ไปกันต่อครับเพื่อนๆสบายสบายสบายชิวๆ ชีวิตมีแต่ความรัก ชีวิต ต้องเดินหน้าต่อไปนะเพื่อนๆเนอะ ต้องทำมาหาอยู่หากินกันไป โอ้ ต้องรีบกลับบ้านแล้ววันนี้โหมืดตื้อละ วันนี้ลูกสาวมีปาร์ตี้ มีปาร์ตี้กับ น้องมิ้นคนสวย <laughs> กลับบ้านก่อน ไป กลับบ้านกูโฮมครับพาเพื่อนๆมาเที่ยว ชิม บรรยากาศในตัวเมืองเชียงใหม่ แบบ สบายๆสไตล์เชฟโหน่งเที่ยวกิน กินเที่ยว ก็มาเทสกล้องด้วยนะ มาเทสกล้องที่หน้ารถด้วย มุดตื้อๆยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เชฟโหน่งขอปิด คลิปเพียงแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เชฟหนุ่มด้วยนะครับ เดี๋ยวเชฟจะนำเสนอคลิปดีๆ กินเที่ยวในตัวเมืองเชียงใหม่ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ สวัสดีครับ ยัง เอากดได้ กด เจอแล้ว มาทักทายเพื่อนรัก